สวัสดีครับเชฟต๋อมนะครับ ต้องเชฟต๋อมพาทำกินนะครับ วันนี้จะพามาทำเมนู ลูกผสมนะครับสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะครับ ก็คือเอาเส้นสปาเกตตี้มา เอาทำแนวเอเชียแนวไทยของเรา ก็มีส่วนผสมดังต่อไปนี้นะครับ ก็มีผักโหระพาผักกะเพราอย่างละหน่อยนะครับพริกกระเทียมตำหยาบๆครับ แล้วก็มีน้ำตาลซีอิ๊วดำหอม น้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านะครับ มีพริกไทยนะครับพริกไทยพริกไทยสดนะครับมีปลาแซลมอนนะครับแล้วก็มีหอยแมลงภู่เลือกเอาตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ทีนี้จะแล้วก็มีพริกไทยนี่หน่อยนึงนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเตรียมเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อจะโชว์ให้ดู ลักษณะการเตรียมพริกไทยก็ง่ายๆครับอย่างนี้เลยนะครับ ใช้กรรไกรตัดเข้าเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเด็ดเขาเป็นเม็ดหรอกครับ เป็นช่อไว้แต่เอาสั้นๆนะครับเป็น ประมาณครึ่งเซน อย่างนี้คือการเตรียมพริกไทยที่ถูกต้องนะครับสำหรับการทำอาหาร มันจะเร็วแล้วก็ได้ลักษณะที่ถูกต้อง แบบนี้ครับพริกไทย ล้างให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ พริกแล้วก็ฉลับ วิธีฉลับพริกก็จะทำให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยกับการทำอาหารนะครับ เป็นการแนะนำกันนะครับ ก็คือหั่นหั่นตัดไปอย่างนี้ยาวๆนิดนึงนะครับ มีดที่ใช้ในการทำครัวคมๆหน่อยก็ดีนะครับรู้สึกมีดผมวันนี้จะไม่คม รู้เลยว่ามีดไม่ได้รับไม่คมไม่ดีหรอกครับ มีดคมๆน่ะคือมีดที่เซฟตัวเองได้ดีแล้วก็ทำงานง่ายนะครับสำหรับมีด ก็จะหามีดที่คมๆแล้วก็รับมีดประจำ อันนี้สำหรับพริกนะครับสำหรับพริก การปลาปลาแซลมอนเราก็เลือกเอา อันนี้ไปซื้อปลาแซลมอนที่เป็นเศษมันมานะครับ ก็ไม่ซีเรียสนะครับมันราคาถูกลงมาหน่อยนิดนึง ประมาณนี้แหละครับสำหรับตัวนี้ มีโอเมก้าสามนะครับในส่วนของ ที่เขาติดมันเนี่ยคือตัวดีเลย คุณภาพจะดี พุงเขาเนี่ย โอเมก้าสามในส่วนนี้เยอะครับ อันนี้สำหรับตัวนี้ก็หนังเขา หนังเขาก็ทานได้นะครับ ครับก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ พอน้ำเดือดนะครับเราตั้งน้ำรอเลยนะครับ พอน้ำเดือดได้ที่ให้เดือดเลยนะครับดีที่สุดครับทำอาหาร เราก็ใส่เกลือลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับถ้ากะเอา อ่าประมาณนี้ครับ น้ำมัน olive oil ถ้าไม่มี olive oil ก็น้ำมันรำข้าวน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ แต่ให้ดีที่สุดคือน้ำมัน olive oil นะครับทำสปาเกตตี้ คือทางของเขา เราก็ใส่ไปในหม้อน้ำน้ำร้อนด้วยนะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อนชานี่ก็ได้ครับ ตามด้วยสปาเกตตี้วันนี้จะทำประมาณหนึ่งจานครับ หนึ่งจานใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับ สำหรับทานได้สองคนประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องหักนะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณ ทานได้ประมาณสองคนนะครับ ถ้ามีลูกด้วยก็สามคนก็ได้นะครับ เวลาต้มสปาเกตตี้จำไว้เลยนะครับหนึ่งไปแปดนาทีนะครับมาตรฐานของเขาเลยแปดนาที ครับผม เราต้มมาแล้วก็เช็คดูนะครับคือเวลามาตรฐานในการต้มคือแปดนาทีนะครับ ถ้าเราจะแน่ใจเราก็ลองชิมดูนะครับคือให้เข้า al dente นะครับหมายความว่า al dente คือ ก็จะไม่สุกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลักษณะการสุกแบบ al dente ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้มันมีลักษณะกรุบกรุบนิดนึงนะฮะ จะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากรณีนี้หมายความว่าเผื่อเราทำไว้เยอะๆเอาไว้ขายหรือว่า เอาไว้ทานที่มันไม่หมดครั้งเดียวเนี่ยเวลาเรามาอุ่นมันจะมันจะได้มันจะได้พอดีในการปรุงและการคลุกอีกทีครั้งต่อไป น้ำที่เหลือร้อนๆอยู่เราก็ลวกหอยไปเลยนะครับ แค่ลวกนะครับลวกพอเขาสุกนิดนึงแล้วเอาออกเลยนะครับ ลวกเสร็จแล้วก็เอาใส่ในน้ำเย็นเลยนะครับ ประมาณนี้ สำหรับเส้นพาสต้า สปาเกตตี้แล้วก็มันมีสองวิธีนะครับถ้าเยอะๆเนี่ยส่วนมากก็จะเอาผ่านน้ำผ่านน้ำนิดนึงก็ได้นะครับถ้าไม่ต้องการผ่านน้ำ ก็จะดีกว่านะครับหาภาชนะที่ใหญ่ๆแล้วก็เอาน้ำมัน olive oil เนยคลุกไปนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับการเตรียมหรือการการเก็บรักษาของเขาการต้มต้มเส้นทีนี้เราก็เอาน้ำมันชโลมเขานี่นะครับเพื่อไม่ให้เขาติดนะครับความหมายมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ในการรักษาสภาพสีในการที่เราไม่ผ่านน้ำสีเขาจะ คือสีสภาพเดิมสีเขาจะเหลืองสวยนะครับนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราเสริมให้นะครับ ใส่น้ำมันไว้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับทีนี้น้ำมันร้อนเราก็ทอดปลาไปเลยนะครับ ซึ่งภาษาทำอาหารเขาเรียกว่าจ๋านะครับคือการจ๋า จ๋าให้เนื้อสัตว์เขารัดตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรเป็นปลา ถ้าเราทำแบบนี้เขาเรียกว่าการจ๋า การจ๋าเพื่อจะเอามาทำอาหารในขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ถ้าเราทำเลยก็ได้นะครับแต่ลักษณะ บางทีมันจะคาวนะคนไหนทำไม่เป็นแต่ถ้าอย่างนี้คือสิทธิ์ ในการที่จะเป็น เนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นคาวในอาหารในแทบไม่มีมีไม่มีสิทธิ์เลยนะครับถ้าเราจ๋าแล้ว และการรัดตัวของเขาการแตกตัวของเนื้อสัตว์มันจะไม่มีนะครับ รูปร่างสีสันอาหารมันก็จะสวย ในบางอย่างนะครับไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในข่ายของการผัดนี่นะครับที่เขาจ๋า การต้มตุ๋นก็ไม่ต้องจ๋าบางอย่างก็ไม่ต้องจ๋านะครับ เอาแป้งใส่ให้เขารัดตัวนิดๆหน่อยๆนะครับ พอรัดตัวแล้วก็พอเลยนะครับ พอรัดตัว ก็เป็นเป็นว่าอะไรที่นะครับถ้ารัดตัวแล้ว ลักษณะนี้ ข้าวร้อนๆเลยไหมครับ <laughs> ไม่ต้องผัดสปาเกตตี้ครับข้าวร้อนๆก็ได้เลยนะครับเนี่ยครับ จิ้มน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆอร่อย <laughs> เป็นปลาทอดได้เลยนะครับ ในส่วนของหนังก็ให้เขา สุกไปนิดนึงก็ได้นะครับในส่วนของหนัง ก็จะได้กรอบนะครับ อาหารนี่ส่วนมากถ้าทำเป็นอาหารแล้วในส่วนของที่เอาทิ้งนี่แทบไม่ค่อยมีเลยนะครับ ถ้าเป็นเศษเขาเนี่ย นอกจากพุงไส้ขี้เขาเนี่ยเอาออกได้ครับแต่ว่าในส่วนอื่นเอาไปทำน้ำสต๊อกนะครับ ในการเบสิกทำอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหาร นานาชาติอย่างนี้เราเราจะไม่ค่อยทิ้งกันนะอาหาร เอาไปทำน้ำสต๊อกเพื่อจะเอามา ทำเป็นน้ำซุปอย่างเงี้ยครับอยู่ในลักษณะต่อเนื่องของเขา เศษผักเศษหญ้าเหมือนกัน เขาก็เอาลงในหม้อสต๊อกกลายเป็นสต๊อกที่ดีมีคุณประโยชน์หมดนะครับ ที่ขั้นตอนต่อไปจะในส่วนของหอยที่เราลวกเสร็จเราก็เอาไว้แค่ฝาเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ต้องเอาออกหมดนะครับเอาไว้ฝาหนึ่งเพื่อ กรณีอยากทำขายนะครับอยากมีร้านอาหารอยากทำขายก็คือเคล็ดลับการเสิร์ฟเสิร์ฟนี้เลยนะครับ นะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำเป็นภัตตาคารร้านอาหาร คาเฟ่อยากขายอาหารคู่กับอะไรต่างๆเนี่ยลักษณะการทำก็จะทำอย่างนี้นะครับ เอาไปทำขั้นตอนต่อไปครับการปรุงนะครับ อันนี้ซอสทุกอย่างเราเอารวมเลยก็ได้นะครับ เอารวมก็เลย จะง่ายในการเอาไป อันนี้ผมทำเพื่อ present เฉยๆนะครับเวลาเราทำเราก็อยู่ใน ภาชนะของเราเนี่ยตักใส่ตักใส่เลยนะครับ ลักษณะ เครื่องปรุงรสใส่ได้นะครับ คนอร์นิดๆหน่อยๆได้ครับชูรสก็แล้วแต่ท่านนะครับผมไม่ห้ามนะครับ กินในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ โอเคมาขั้นตอนการปรุงนะครับเติมน้ำมันไปนะครับกระทะ ให้ร้อนๆเลยนะครับ ก็มี กระเทียม พริกตำแบบบุนะครับตำแบบหยาบๆนะครับ พริกไทยปั่นไปเลยนะครับ ตามด้วยหอยนะครับ อันนี้กรณีไวน์เยอะอยากจะเฟรมไวน์นิดนึงได้ไหมครับ เฟรมไวน์ดูนะครับเป็นกรณีนี้ เฟรมไวน์กรณีอาหารซีฟู้ดนะครับ เฟรมไวน์ขาวได้ครับ ตามด้วยปลาแซลมอนนะครับ จัดหนักเลยนะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ เครื่องปรุงเลยนะครับ ตามด้วยเส้นนะครับ ตามด้วยผักที่ที่สุกยากครับพริกไทยหอมไปเลยนะครับ หอมแล้วก็หั่น หน้าตาน่าทานมาก สีสันสวยเหลือเกิน ถ้าใครอยากเพิ่มกุ้งปลาหมึกนี้ก็ได้นะครับ อยู่ในอาหารซีฟู้ดได้เลยนะครับ โอเค ทำด้วยผักเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ตามด้วยพริกสลับนะครับ โอ้มาก่อน ฝรั่งชอบทานนะครับ อาหารที่มีรสจัดบางคนก็ก็ชอบทานนะครับ แบบนี้ทำขายได้เลยนะครับ ใส่ในเมนูได้เลยนะครับ พริกไทยปั่นไปเลยนะครับ ผัดให้เข้าน้ำเข้าเนื้อให้ผักยุบพอนะครับ ผักยุบก็เป็นอันว่าพอนะครับสำหรับการผัด อ่าลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เป็นการ present จานให้ดูนะครับ ตักใส่ไปเลยนะครับ สีสันสวยงามมากครับ ประมาณนี้พอละ อันนี้ก็ เหยาะนิดๆหน่อยๆ โอเค so good. สปาเกตตี้ผัดขี้เมาปลาแซลมอน แล้วก็หอยแมลงภู่จานใหญ่ ๆ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ลองทำให้ลูกให้หลานทานนะครับ เวลามีเทศกาลวันเกิดวันสำคัญของครอบครัวครับ ร่วมกันทำอาหารนะครับ ลองฝึกทำตามดูนะครับสำหรับความรู้ดีๆ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรที่จะแนะนำช่องก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอขอบคุณสำหรับช่องเชฟต๋อมวันนี้นะครับ สปาเกตตี้แซลมอน และก็หอยแมลงภู่ขอบคุณมากครับสำหรับการเข้ามารับชมครับ